เพลงหยุดนะ
อย่าจับกัน
เพลงไม่เร้าใจเลย
เออ
เดี๋ยวดิ
มีหลานเวียนหัว
ช้าๆเดินห่างๆเดินห่างๆ
เดินห่างเก้าอี้หน่อย เต้นด้วย
เดินห่างๆเต้นด้วย
เต้นด้วย เต้นด้วย
เดินช้าๆก็ได้เดินช้า
เวียนหัว
ๆเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยแล้ว
เต้นยังไงอ่ะ เฮ้ยอยู่นี่แล้ว อยากเต้นเลย
ไม่เต้นเขาไม่แจกของนะ
ไม่เต้นไม่แจกนะ
ให้ความร่วมมือ
โอ๊ย เพลงหยุดแล้วยังเดินกันอยู่เลย
ตัว
เหลือ3 คน ไปต่อ
อย่าเพิ่งหยุดก่อนให้เพลงมาก่อน
ต้องเต้นด้วยนะ
ถ้าไม่เต้นเขาไม่
วางเก้าอี้ดีๆก่อน
<laughs>
วิบวับเหรอ มันช้าไป อ่ะวิบวับก็ได้อ่ะ
เย่เย่เย่โอ้อย่างนั้นน่ะคงจะลุกขึ้นทันอ่ะ
ต้องเต้นด้วย
เธอเต้นด้วย
ไม่ได้นั่งครับเที่ยวนี้ดูท่ามันได้สุด ลืมเต้นเลย
โยโย่เต้นได้เต้นได้แล้ว
จะให้น้องป่าอุ้มแล้วก็เต้น
เอามันจะเต้นยังไง
ยากมันชิดเก้าอี้
โอ้โยโย
ดูแล้วเนี่ยว่าใครจะไม่ทันเนี่ยรู้แล้ว
โย ว้าวโย
คุณเต้นด้วย
เอาเต้นรอเต้นด้วยเต้นด้วยอย่าลืมเต้น
ไม่เต้น
ทุกคนต้องเต้น
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือตัวเดียว
ว่าอะไรต้องเดี๋ยวพี่แอน
เดี๋ยวต้องมี
เพลงสุดท้ายแล้วนะหาแชมป์วางเก้าอี้ดีๆเดี๋ยวหัวที่
เอาแล้ว
ต้องเต้นด้วยนะไม่เต้นไม่เอานะ
โอ้ยไม่ได้ชนะแน่เลย
ไม่ถ้าไม่เต้นชนะก็ไม่ได้
คนละฝั่งเลย
ต้องเต้นด้วยต้องเต้นด้วย
เดี๋ยวขอเลือกเพลงก่อน
ถ้าไม่เต้นอ่ะชนะก็ไม่ได้รางวัลนะ
แต่หน้าเดิมตลอดเวลาดีกว่า
เต้นด้วยเต้นรอด้วย อันนี้ให้ย่ากด เอ็ม
ย่ากดเร็วเลยนะ
ให้เพลงไปเยอะแบบนั้น
เอาตูดลงไปเฉียวหน่อยตูดลงไปเฉียวหน่อยตูดลงไปเฉียวหน่อย
เต้นด้วยต้องเต้นด้วย เต้นด้วยเต้นด้วย ของขวัญ
อ้าวรับรางวัล
เฮ้ยเดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งเว้ย
อีกรอบเขียวอ่อนเขียวอ่อน
อ้าว
อันไหนอันไหนอันไหน
ให้หยิบเลยให้หยิบเลยอ่ะหยิบ
มา
เขารู้เขารู้
น้องมอบของขวัญปีใหม่
มองกล้องหน่อย มองหน่อยลูก
เก้าอี้ดนตรีมองกล้องครับ
แม่อันนี้เกี่ยว
โอเค อ่ะอ้าว
เฮ้ยอันนี้ของย่า
อ้าวพี่แคนพี่แคน
จะไม่ยันกับเธอแล้ว
อ่ะพี่แคนพี่แคนไปหยิบของขวัญ
เดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่
มามอบเลยมา
เอาดิเดี๋ยวดิให้ป้าป่าให้ก่อน
ระวังพัดลมระวังพัดลม
อ้าว
ลองแชมป์ครับ
อ้าวมองลูก โอเคอ้าวเคาน์เตอร์
มาเตอร์โดเรมอนขอบคุณครับรองอันดับ3
อ่า
ไปแกะได้เลย
ไหนมิกกี้เอาใหม่มิกกี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ
มา
เคถ่ายยังอ่ะเดี๋ยวแกะพร้อมกันเดี๋ยวแกะพร้อมกัน
ขอบคุณค่ะมองกล้อง
ค่ะ
มองกล้องด้วยดิรับแล้วมองกล้องรับแล้วมองกล้อง จับแล้วมองกล้อง
อ่ะมองมองมองค่ะ มองแม่ดิคะ
ไป
อ่ะไปแกะไปแกะไปแกะ
มาย่าเยอะกว่า
โอ้โหโอ้
ครับกันเร็ว
เอาเร็วดิ เอาไม่มีใครเอาของรางวัลหน้าเลย
แม่ให้เล่นอีกสักรอบหนึ่ง
โอ้โห อ่ะอีกรูปหนึ่ง
อยากให้เล่นก็อีกรอบหนึ่ง
หนึ่งอ๋อ เอ้างั้นเดี๋ยวค่อยแจก อะไร เอาแกะแกะแกะ
แล้วเดี๋ยวให้เล่นอีกรอบนึง
เดี๋ยวมารับรางวัล
ตั้งใจแกะกันนะ
ว้าว
โอ้โอ้โอ้ของหนูอะไร ของมิกกี้อะไร
เย้
เออเออเออ
เฮ้ยพี่แคนได้ปืนเย้ได้มานานแล้ว
นี่
ไหนไหน
ตัด
ของมิกกี้อะไร ของมิกกี้อะไร ดีใจไหมคะ เฮ้ย ไหนไหนไหนดูดิอะไรคะ ชอบไหมคะชอบไหมระวังนะ ตรงโบมันมีเข็มนะลูก
โบมีเข็มเอาโบมา
ระวังระวังเก็บลูก
โบอยู่ไหน
ค่ะ
กี่ได้อะไร
เดี๋ยวโบ
ขอบคุณครับคุณแม่
ครับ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 
อยากได้มานานแล้ว
โบไปไหนอันนึง
เฮ้ยนี่มีเป้าด้วย
เดี๋ยวโบมีไหน
โบพี่แคนอยู่ไหนลูก สีเขียวเข้ม อ่า
เป้าด้วย
อยากได้แบบพี่แทนอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเย้ มีเป้าด้วยต้องได้ไอรอนแมนอ่ะเย้
ก็อ่ะ
เปลี่ยนได้กับตันอเมริกา
อ่ะครับ ก็พลอยถามว่าหนูบอกว่าหนูชอบไอรอนแมน
ไปอ่ะ ว้าว
เอาเก็บเก็บเก็บขยะย่า
เอากล่องกูจะเอากล่องมันมาเล่น
เดี๋ยวเล่น จ้าจ้าเดี๋ยวแกะให้อ่ะเดี๋ยวเล่นเกมต่อก่อนนะ
ได้ยังต่างหรอก
ชนะแล้ว